ท้องผูกในเด็กเนี่ยสามารถเจอได้ตั้งแต่ baby เลยยันลูกแบบโตเลยนะจนถึงแบบวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะเจอได้ว่าลูกท้องผูกเนาะทีนี้เราต้องมาแก้เด็กอะที่มีปัญหาท้องผูกนะคะเราจะต้องแก้คือหนึ่งนะคะใยเยอะใยใยเยอะใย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 ก็คือว่าผักผลไม้อะผักผลไม้ที่ให้ใยอาหารสูงนะคะยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีเอยนะคะข้าวโพดอ่อนเอยนะคะแครอทเอยเงี้ยค่ะตระกูลผักเนาะถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของแบบผลไม้ผลไม้ก็ยกตัวอย่างเช่นกล้วยส้มกีวีอ่าได้นะคะเนาะเออแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำผลไม้ที่เป็นน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นน้ำลูกพรุนน้ำลูกแพรน้ำแอปเปิลนะคะเนาะช่วยได้อืมแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการที่ ดื่มน้ำเด็กในวัยนี้ไม่แน่ใจว่าวัยที่เท่าไหร่ด้วยอะถ้าสมมติว่าหนึ่งปีขึ้นไปก็ต้องการน้ำนะคะ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันเนาะแล้วก็ทำให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวนะคะนวดท้องให้ลูกหรือว่าแบบถ้าลูกเดินได้แล้วก็แบบไปกระตุ้นนะคะวิ่งเล่นออกกำลังกายก็จะส่งเสริมให้น้องอะค่ะขับถ่ายได้หรือจะมองหานะคะเนาะจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นอินโฟไลท์นะคะที่เป็นปักกระปุกส้มอันนั้นก็ได้เช่นเดียวกันช่วยกระตุ้นเรื่องของการขับถ่ายเพราะว่ามีพรีไบโอติกตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแบบน้องที่แบบขับถ่ายยากอ่านะคะเนาะมีใยอาหารนะคะแล้วก็จะมีไลซีนส่งเสริมการกินอาหารนะคะพอดีจะเอามาให้ลูกลูกๆที่อนามัยเรียกลูกหมดเลยแล้วก็อันตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นในส่วนของพรีไบโอติกเช่นเดียวกันอินูลินแล้วก็ฟอสนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็เพิ่มความอยากอาหารลูกได้นะคะจิ้มได้นะคะเนาะที่ในตะกร้าบ้านแม่อ่านะคะคุณแม่ค่ะ